พี่พายงาทองพ่อผ่องอำไพขึ้นมาเขาใหญ่ครั้งนี้ด้วยจุดประสงค์อันใดเอ่ย จากการสังเกตจะเห็นได้ว่า พี่งาทองขาที่5โผล่นะครับ อายสาวบ้าง อุ้ยหรือว่าขึ้นมาเขาใหญ่ครั้งนี้ นานๆที FC ไม่ได้เห็นมาหลายเดือน แต่ขาที่5โผล่อย่างนี้ แต่จากอาการที่ยัง ไม่มีอาการตกมันแล้ว อาจจะยังตามหาแม่พังสาวๆเลยขึ้นมาบนเขาใหญ่ และต้องการเสริมเกลือ แร่ธาตุ จากการกินดินโป่งบนเขาด้วย พ่อพายงาทองจึงต้องขึ้นมาจาก ฝั่งข้างล่างนางรอง เหตุไฉนเอ่ยขาที่5ถึงได้โผล่ออกมาขนาดนี้ อาจจะยังต้องการตามหาแม่พังสาวๆ ในโขงบนเขาใหญ่ก็เป็นได้ ก่อนที่จะหายวับไปกับ ต้นไม้ และ FC ยังไม่ได้เจออีกเลยณวันนี้